สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นตัวโปรแกรมบัญชีแบบง่ายนะครับ สามารถเอาไปใช้กับตัวของธุรกิจได้นะครับ แต่ต้องระวังนะครับ เนื่องจากมันเป็นตัวของไฟล์ Excel นะครับ การเปลี่ยนแปลงแก้ไขต่างๆ มันก็อาจจะไปกระทบนะครับ กับตัวของไฟล์ Excel ได้นะครับ ดังนั้น เราอาจจะบันทึกนะครับ บัญชีนะครับ ใช้อาจจะใช้เป็นเดือนต่อเดือนนะครับ หรือลักษณะที่หนึ่งพยายามที่ไม่ให้ไปกระทบกับตัวของฝั่งตัวของโปรแกรมมากนักนะครับ พยายามแยกเป็นเดือนเดือนนะครับ จะได้ไม่ไปกระทบเดือนอื่น สิ่งสำคัญนะครับ ตัวของเอกสารนะครับ ตัวของมันเป็นโปรแกรมเนื่องจากมันเป็นโปรแกรมจากไฟล์อยู่ในไฟล์ Excel นะครับ มันก็เลยมีตัวของเอกสารไม่ได้เยอะมากในการจัดทำนะครับ มีตัวของชื่อลูกค้านะครับ ชนิดเอกสารนะครับ แล้วก็ตัวของชาร์ตผังบัญชี ซึ่งเราจะต้องปรับแก้ก็ตามตัวของผังบัญชีนี้นะครับ มาเพิ่ม แล้วก็มีตัวของสรุปเลขที่บัญชีนะครับ เดี๋ยวเราลองบันทึกสักหนึ่งรายการนะครับ ในตัวของส่วนนี้นะครับ เช่นเราตัวนี้มันคลิกเลือกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าช่องรายการที่หนึ่งนะครับ เราเลือกนะ ตัวอย่างที่หนึ่งอ่า นี่คือชื่อลูกค้านะครับ ถ้าเกิดเราจะไปปรับแก้ เราก็ไปกับแก้นี้นะครับ เช่นบริษัท ดี ดี ทีม จำกัด อืม พอไปปรับแก้แล้วเราก็ต้องมาดูให้มัน มันลิงก์ข้อมูลมาหรือยังนะครับ มันมีลิงก์ข้อมูลมาแล้ว เราก็ต้องเลือกใหม่ อ้างอิงเอกสาร อันนี้เราก็ต้องพิมพ์เองนะครับ เช่นเราจะพิมพ์ตัวของใบเสร็จรับเงิน อาร์ วี นะครับเราจะใส่คำอธิบายรายการได้ พวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นไฟล์ Excel อันนี้เราก็ต้องมาดูนะครับ เช่นเราขายคอร์สออนไลน์ ตัวรับเหมาก่อสร้างครับเลขที่บัญชี มันก็ต้องมาใส่ตัวของผังบัญชีเองนะครับ ผูกสูตร เนื่องจากว่าโปรแกรมนี้นะครับ มันอาจจะใช้งาน ยากนิดนึงนะครับ หนึ่งก็ต้อง ใส่ตัวเลขที่บัญชีชื่อบัญชี ก็ต้องมีความเข้าใจในตัวของสูตรนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นโปรแกรมที่นะครับ ที่เราได้มา ฟรีนะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปปรับนะครับ เอาไปปรับใช้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะนี่มันต้องมานั่งแก้ทีละรายการนะครับ แล้วก็ตัวผังบัญชีด้วย นะครับ นั้นผมก็ ถือว่าตัวของโปรแกรมนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งมันจริงๆมันมีตัวอื่น ถ้าเกิดเราจะบันทึกแบบง่ายกว่านี้ ไม่ต้องไปลงลึกเรื่องของเดบิตเครดิต มันก็มีตัวของโปรแกรม บางอันที่ พอช่วยได้นะครับ จะเป็นคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็ไปติดตามที่คลิปนั้นได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ